สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ iDo กันนะครับ
ได้ยินกันไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องของ
คุณครูจะส่งลิงก์ iDo ไปให้ในทางแชทนะครับ
รายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
นักเรียนเห็นตัวหนังสือไหมครับ
ให้นักเรียนเข้าไปเขียนชื่อตนเองหรือว่า สิ่งที่ตนเองชอบก็ได้
นี่ครับก็คือขั้นตอนการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องดูว่าข้อมูลเนี่ยมันตรงตามความต้องการของเราหรือไม่นะครับ
เด็กชายเด็กหญิงแม็กเข้ามาแล้วนะครับ
อย่างที่สองก็คือเราดู ความ น่าเชื่อถือของข้อมูลแล้วก็ความทันสมัยของข้อมูลนะครับคือว่า เวลาของข้อมูลนี้นะครับเป็นเวลาที่มีความทันสมัยหรือว่าเป็นข้อมูลเก่าเป็นข้อมูลใหม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเราต้องดูระดับเนื้อหาของข้อมูลนะครับซึ่งระดับเนื้อหาของข้อมูลนะครับก็จะมี2ประเภทก็คือข้อมูลปฐมภูมินะครับแล้วก็ข้อมูลทุติยภูมิข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยก็คือข้อมูลที่เราได้เก็บรวบรวมด้วยตนเองครับส่วนข้อมูลทุติยภูมิก็คือ มีคนรวบรวมเรียบเรียงเอาไว้แล้วนะครับ ครับของครูก็มีเรื่องของแค่นี้ครับเดี๋ยวให้เรา มาเช็คชื่อกันใน
เขียนแล้วค่ะ
iDraw นะครับ
โอเคครับ นี่ก็นักเรียนใช้ iDo เป็นแล้วนะครับ
ใช้เป็นแล้วค่ะ
ครับ งั้นให้นักเรียนไปศึกษาต่อ
ครูนะครับ
ว่าจะใช้ในทางไหนได้บ้างครับ
ครูส่งลิงก์ไปในช่องแชทแล้วนะครับ ลิงก์ iDraw กดไปที่
แล้วครู ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ
ในลิงก์ครับแล้วก็ฝั่งขวาคำว่าแชท
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
มาครับ